すげえな。
นี่มันอะไรกันวะเนี่ย โอ้พระเจ้า Moogle Chocobo Carnival นะครับ เราเข้ามานะครับ สู่อ่า เทศกาลนะครับ น่ารักจัง โอ้ยมีการโทรมาหาด้วยเลย ใครอะ คาบังเคิลนี่นะ
お前。
คาบังเคิลต้องบอกว่าเราไม่เจอกันเลยนะครับ เพราะว่าผมเล่นโหมด normal ไง คือ คาบังเคิลก็บอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่งาน carnival นะครับถึง
グチョコカーニバル。
chocobo นะครับ น่ารักอะน่ารักไหมโคตรน่ารักเลยนะครับ มานะครับ โอเคมาดูรอบๆกันดีกว่าว่างานมีอะไรบ้าง
お、じゃあ行くか。
โอเคได้เลย จัดไปนะครับ จัดไปฮะ ต้องบอกว่าคาบังเคิลเนี่ยจะออกมาปรากฏตัวมาตอนโหมด Easy นะครับ ซึ่งโหมด Easy เนี่ยเวลาเราตายเนี่ยคาบังเคิลจะเป็นมวลสูตรออกมาชุบชีวิตให้พวกเรานะครับทั้งหมดเลย แต่ว่าผมเล่นผมเล่นโหมด normal ไง normal จะไม่มีคาบังเคิลมาช่วยนะครับ ก็เลยไม่ได้เจอกันเลยนะครับ
へえ、
โอเค
じゃあ集めてみるわ。
ไปเริ่มกันเถอะ โอเค มีการสะสมเหรียญด้วยนะครับ เพื่อไปแลกรางวัล อ่า มา อยู่คนเดียวด้วยเนะเนี่ย Collect Choco Mog นะครับ
闘技場どこ？
มีการมี quest หลัก เดี๋ยวกูมีดาบไปเหรอ
ほっ。
ฟันไม่ได้นะครับ ได้แต่กิ้งนะครับ โอเค ผมขอเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ มีเปลี่ยนได้ปะวะ ไม่มีของเลยอีฟัก มันมีชุดใหม่เว้ยนะครับ ง่า <laughs> ไปซื้อมา no jacket โอ้โคตรเท่เลยนะครับ โจโกม็อกที่ <laughs> เข้ากับเทศกาลนะครับ festival เยสเอาว่ะ ชุดนี้เลยครับน็อก ไป โคตรแนวนะครับ มามีของด้วยนะฮะ เยสนี่ครับคือการสะสม chocobo moogle medallion นะครับ ผสมสะสมของ อันนี้คืออะไร shop เหรอ
こちらは商品交換所です。メダルをお持ちですか？
โอ้โหซื้อไม่ได้เลยครับโอ้โหสามารถซื้อได้ด้วยนะเนี่ย ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ โอเค part แรกนะครับ เรามาเริ่มดู มาเริ่มต้นดูงานกันคร่าวๆก่อนดีกว่านะครับ ชุดแม่งโคตร peak เลย เดี๋ยวก่อนเรามีคาบังเคิลตามด้วยใช่ไหม ต้องหาห้าสิบอันเลยเหรอ
メダルをお持ちですか？
ไม่มีตังค์ไม่มีอยู่สองอัน คือต้องไล่เดินเก็บใช่ไหมเนี่ย โอเค ไล่เดินเก็บวะ นี่แล้วกันดูเข้ากับงานดี ถ่ายตัวเองไงวะ Change view filter นี่เหมือนเอากล้องไอ้ promto มาใช้นะครับ Back โอเค กูวาร์ปได้ โอเค เดี๋ยวผมถ่ายพวกเองแล้วกันนะฮะ ผมถ่ายป้าแล้วกัน มา ป้า หน้าตรงๆนะ หน้าตรงๆนะ ปืด ไง สวยไหม จะเอียงทำไมล่ะป้า ฮะ quest นี้เปล่าวะ นี่ไง
ちょっとごめん。ひなチョコボを見かけなかった？いや、
โอเค คุณเห็น baby chocobo บ้างไหม
どうかしたのか？
ทำไมเหรอ
実はさっき展示予定の子たちをうっかり逃がしちゃって、
อ๋อฮะ
もしひなチョコボを見つけたら捕まえて届けてくれない？
จับมันไม่ชัดหน่อยได้ไหม นก ตัวน้อยมันหายไป
楽しんでいってくださいね。
แล้วมันอยู่ไส เราจะไปเจอที่ไหนวะ อุ้ยนั่นไงนั่นนั่น ไอ้เจ้ากระบอกไอ้อ้วน ไอ้อ้วน มานี่ โอ้โห กูต้องหาไก่ที่หายไปเนี่ย เวรกรรม ไก่น้อย ไก่ มานี่
楽しんでいってくださいね。
เออนั่นนั่นไก่ไก่ มานี่ มานี่ จับ อ่ะ โอเคสามตัว ตัวที่สี่ไอ้ไก่ มานี่ วิ่งหนีทำไม มานี่ โคตรตูตาเลย เห็นแล้วอยากกินไก่ย่าง เฮ้ย นี่ก็คุยได้ ทำไมทอล์กดิ คือเปะ
なんだよ。
ฮะอะไรอ่ะ ทำไมอะทำอะไรอ่ะ ถ่ายรูปเหรอ เอาอ่ะ ฮะอะทำอะไรเหรอ โย
こうしろって？
ฮะ อย่างเงี้ยเหรอ มา เต้น โอเค เจ้าชาย เวรกรรมกูแล้ว โย โคตรน่ารัก เออ พยักหน้า
すぐやっちまった。
ไม่น่าเชื่อเลยว่าฉันจะมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย คือก็มึงไปทำเองอะ
ようこそカーニバルへ。
โอเคครับ หาไก่ ไก่หาย เดี๋ยวก่อน ตามหาไก่ก่อน เป็นไรอะบอลลูนหายอีกแล้วเหรอ โซเวนกรรม โหโคตรสูงเลยฝาด เหมือนเรามาเที่ยวงานหรือเรามาช่วยคนวะเนี่ย
楽しんでいってくださいね。
เห็นบอลลูนไหมครับ เห็นบอลลูนไหมครับ อยู่นั่นครับ เอามานี่ เรียบร้อยครับ ช่วยเด็กอีกคนนึงนะฮะ กูหาไก่เดี๋ยวก่อน คือไก่กูหาย โอ้โอ เก็บเหรียญให้ครบ
普通無理じゃね？
ไก่เว้ย มาอยู่ตรงนี้ได้ไง
よし。
เจอไก่อีกแล้ว ตัวที่ห้าล่ะครับ เฮ้ย
な、なんだよ。
เว้ อะไรอ่ะ Square Enix Cafe เต้นอีกแล้วเหรอ อ่ะ
こうしろって？
อย่างเงี้ยเหรอ จัดไป
何？
<laughs> ทำไมกูต้องมาเต้นอะไรอย่างงี้ด้วยวะ เออ พอพอ เวรกรรมเจ้าชายกู นี่มันร้าน drink ว่ะ เอ้ย chocobo ไปไหน มานี่ เออ
お写真いかがですか？
ถ่ายรูปหน่อยเป็นยังไงครับ
えっと、
อย่างเงี้ยเหรอ
こう。
そうです、そのまま。撮りますよ。
โคตรหล่อ เวรกรรม ครับ กูหล่อมาก
ありがとうございました。
ได้เหรียญอีกสามเหรียญ จริงๆไม่ได้เหรียญง่ายเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ อะไรวะเนี่ย
こちらは商品交換所です。
มีร้านขายของ
メダルをお持ちですか？
โอ้ เฮ้ยซื้อเอามาซื้อพวกนี้ได้นะครับ อันนี้เอาไว้ทำอาวุธนะไอ้เอาไว้คาเวทมนต์นะครับ โคตรเจ๋ง แจ่มนะครับ มีสามสิบเจ็ดเหรียญแล้ว เฮ้ย เอาว่ะ กิจกรรม
走って騒いで気分遊んでいってよ。
ไป เอา normal ก่อน normal ไม่รู้ว่ามันยากขนาดไหนนะครับ
んじゃこちらへどうぞ。
ไปลองเล่นดูนะครับ ดูซิว่ามันจะยากไหม ว้าว ต้องเล่นยังไงเนี่ย เอ้ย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 อ่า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 เท่านั้นคำคะแนนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทำทำทำอะไรเขาเออ เออ คอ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 ดิคอดิคอดิ เออ ถ้าวาร์ปได้ห้าสิบถ้าตีได้สองร้อยคอดิคอดิคอมัน เอาดิวะ เอาเอามา อ้า อุ้ยอุ้ยตัวมันใหญ่ขึ้นว่ะ กิกันทัว เฮ้ย ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่อ่า <laughs> เออสี่ร้อย โอ้โห ไงครับ finish fail เหรอ goal คือ เจ็ดพัน อ๋อ เป้าหมายคือ เจ็ดพัน นะครับ
お疲れ様です。また遊んで。
มา กูวอน
走って騒いで逃げるや。
กูวอน
じゃ、こちらへ。
ไป วอนมาก ต้องเล่นตีตีธรรมดานะครับ เพราะว่า warp strike มันแค่ห้าสิบ ไอหมาเนี่ยมันมันขวางทางเราเฉยๆ ไอหมาเฮีย หมาเฮีย ไอหมาไอเวทไอหมาไอหมาหมาหมาเฮีย เอาอะ เฮ้ย คอนคู่คอนคู่ คอนคู่ มามาตบตบตบตีตบตีอ่ะ ไอหมาเวนอย่ามายุ่งตบตีตบตีเอาว่ะตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ทีละสามร้อยสามร้อยสามร้อย เออเกินแล้วเว้ยเกินแล้วเว้ยเกินแล้วเว้ย วู้ฮู้ ผ่านครับ โคตรเจ๋ง กากากอะ ก็ได้เจ็ดพันหนึ่งวะ
おお、
เออ
すごい記録。
อ๋อแล้วไงได้อะไรไหม
お疲れ様でした。
เหนื่อยมากเลยเนี่ยเอาได้ห้าเหรียญโอ้คนหาย โอ้ นะครับแค่นี้แล้วกันนะฮะก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับอ่า Chocobo Moogle Festival Carnival นะครับเป็นงานให้แบบว่าเก็บ item ไปแลกนะครับเก็บเก็บ quest เก็บอะไรฟรีๆนะครับซึ่งก็มี quest เยอะพอสมควรนะครับเอาไว้อันไหนที่มันน่าสนใจจริงๆผมจะถ่ายมันแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าต้องเล่นอันไหนก่อนดีแม่งเยอะมากนะครับผมว่าน่าจะเล่นหลายชั่วโมงอยู่กว่าจะเก็บครบทุกอย่างนะฮะก็เป็นอีเวนต์จำกัดเวลานะครับซึ่งจะเปิดถึงประมาณ สิบเก้า กุมภาพันธ์มั้งถ้าจำไม่ผิดก็เดี๋ยวผมขอไปเดินทัวร์ต่อนะครับถ้ามีอะไรน่าสนใจจริงๆจะถ่ายนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเลอะเทอะเรื้อนเหลือเกินนะครับโอเคเจอกันใหม่ครับ Final Fantasy สิบห้าเลยครับบ๊ายบาย เย้